ตีสนิทสะกิดกอง
เห็นนางเงียบๆกิ๊กเพียบนะคะเห็นนางเงียบๆนางฟาดเรียบระวังไว้นะ
ฮัลโหล ฮัลโหล สวัสดีค่ะคุณผู้ชมจิริกลับมาพบกับคุณผู้ชมอีกแล้วนะคะ กลับมาพบกับความสนุกสนาน กับภาพเบื้องหลังการถ่ายทำมิวสิกวิดีโอเพลงล่าสุดของจ๊ะอาร์สยามกันค่ะ นั่นคือเพลงเห็นนางเงียบๆฟาดเรียบนะคะ ซึ่งในมิวสิกวิดีโอเพลงนี้เราจะเห็นนะคะว่านางเอกมิวสิกวิดีโอของเราเป็นสาวเงียบๆแหมแต่พอถึงเวลาจริงๆ ก็แอบเป็นสาวไวไฟซ่อนกิ๊กไว้เยอะแยะไปหมดเลย และวันนี้สาวจ๊ะของเราจะมาแฉว่าสาวๆที่มีกิ๊กเยอะๆ เวลาจะสับขาหลอกหนุ่มๆ ไม่ให้รถไฟชนกันนั้น สาวๆเหล่านี้เขาจะเอาผู้ชายไปแอบซ่อนไว้ตรงไหนในห้องกันบ้าง ไปชมกันเลยค่ะ
สวัสดีค่ะจ้าเองนะคะ คุณผู้ชมรู้ไหมคะว่า วิธีการซ่อนกิ๊กของผู้หญิงเนี่ยเขาซ่อนกันที่ไหน ต้องบอกว่าเลยว่าจ้าเนี่ยถือว่าเป็นตัวแม่เลยนี่ คุยนิดนึงคิดเองอีกแหละ ตามมาค่ะ ที่แรกนะคะ กิ๊ก ที่สอง นี่ค่ะ ในตู้ <laughs> เป็นมุมแบบว่า อะไรอย่างนี้เลยนะ นี่ค่ะ กิ๊กคนที่สองของหนูเอง หน้าตาดี <laughs> ตอนนี้ก็เล่นหรอก <laughs> เดี๋ยวกลับไปที่บ้านยิ่งกว่านี้ <laughs> ที่สามค่ะ กิ๊กอยู่ไหน มีความสุขมาก ที่สี่อันนี้ก็ <laughs> น่ารักน่ารักกลุ่มกิ่มฟุ้งฟริ้งกระดิ่งแมวนิดนึง อันนี้ก็เป็นอะไรที่แบบว่า <laughs> นิดนึงนะ ผ้าม่านผ้าม่านนะ การเปิดไม่ได้เปิดอย่างนี้นะคะ เปิดดูกิ๊ก เปิดอย่างนี้ค่ะ นี่ <laughs> ว้าว หน้าตาดี กิ๊กกิ๊กกิ๊กอันนี้ต้องบอกไว้เลยว่า อันนี้ก็เป็นที่ซ่อนกิ๊กของผู้หญิงอีกที่หนึ่ง รวมๆแล้วก็จะมี4ที่ด้วยกันนะคะสำหรับตัวจ๊ะ แต่ต้องบอกไว้เลยว่าวันนี้ ที่เห็นทั้งหมด4คนนะคะ ฟาดเรียบหมดแล้วค่ะ
แหมทำไปได้
แล้วสาวจ๊ะอาร์สยาม เล่นมาแฉเอ้ย มาเฉลยที่ซ่อนกิ๊กแบบนี้สาวๆทั้งหลายที่มีกิ๊กเยอะคงต้องหาวิธีซ่อนกิ๊กกันใหม่ให้เนียนๆกว่านี้แล้วละค่ะ รถไฟของหนุ่มๆทั้งหลายจะได้ไม่ชนกันนะคะ แล้วกลับมาพบกับภาพความสนุกสนาน จากเบื้องหลังกองถ่ายทำมิวสิกวิดีโอเพลง เห็นนางเงียบๆกิ๊กเพียบ เอ้ยฟาดเรียบนะคะ ได้ใหม่ในครั้งต่อไปนะคะบ๊ายบายค่ะ
ตีสนิทสะกิดกอง